เดี๋ยวเราเข้าไปทานที่ร้าน มิชลินนะครับตั้งแต่2018 19 20 21 2 23 24 25นะครับ โอ้ หอมเลยอ่ะ เปิดมาอย่างหอมเลย โคตรน่ากิน ซัดไป เฮ้ยแบบแม่งหอม หอมจริงหอมแล้วก็นุ่มด้วย เดี๋ยวลองน้ำจิ้มเลยในตัว เฮ้ย นะครับเดี๋ยวนี้จะพามากินเตี๋ยวเป็ดครับ ถ้าใครอาจจะเดาออก ตอนนี้อยู่แถวบรรทัดทองนะเห็นไหม คึกคัก นะครับบรรทัดทองเดี๋ยวจะพาไปกิน ก๋วยเตี๋ยวเป็ด นี่พาไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับที่เขาบอกว่า เป็นร้านเก่าแก่ครับ จากตั้งซุยเฮง ตั้งซุยเฮงเดี๋ยวเราไปเจอที่ร้านนะ ตั้งซุยเฮงนะก๋วยเตี๋ยวเป็ด เดี๋ยวเราเข้าไปทานที่ร้าน นะครับอยู่ในร้านก็ คนเยอะหน่อยนะครับ นี่ กับมิชลินนะครับตั้งแต่2018 19 20 21 22 23 24 25นะครับ ชื่อร้านนะครับตั้งซุยเฮงนะครับสเตเดียมวันนี่ครับดูเมนู นี่เขาเขียนนะครับ เห็นไหม ตั้งซุยเฮงอร่อยทุกอย่างสั่งสิครับ นะครับ ถ้ามีก็เขาก็จะมีหลายไซส์นะไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เนี่ยเลือกได้เลยนะเดี๋ยวเราดูกันครับ เมื่อกี้ สั่งนี่แล้วอะไรนะบะหมี่เปาะ น้ำ แล้วก็บะหมี่เปาะแห้งที่แยกมานะครับ ขาปีกเนื้อ นะครับ แล้วก็ว่าพวกไส้เมื่อกี้เห็น น่ากินมากไส้น่ากินนะครับ เดี๋ยวเราดูอาหารนะ มาแล้วนะ บะหมี่เป็ด ไซส์ S นะครับ80 บาท นะครับ อาจจะเสียงดังหน่อยเพราะว่าอยู่ริมถนนเลยนะครับ นี่ของคุณแม่ครับเดี๋ยวผมจะชิม น้ำซุปอ่ะเหมือนกันเลยนะน่าจะเหมือนกันนะสองอันนี้น่าจะเหมือนกัน ขอบคุณครับอ่ะนี่ครับคะน้าใส่จานมาเลย นะครับ อ่ะ บอกน้ำก่อนน้ำจะเหมือนกันไหม อ่ะ ทำไมนี้มันไม่เหมือนนะ อันนี้น่าจะใส่กระเทียมมานะครับ น้ำเขาจะออก ใสๆนะครับ แล้วก็จะมี แต่เครื่องอะไรนะยาจีนนะ เครื่องยาจีนเล็กๆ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 นี่ อยากกินบะหมี่เส้นเปาะนี่ อ่ะ ครับอะไร อยาก กินบะหมี่เส้นเปาะนะ เส้นเปาะ มาเลยครับโอ้โห นี่ นะ เอาเวน้ำไปก่อนนี่ไส้ โอ้โห ไส้ ใสเหมือนกันเลย เห็นไหม ใสเหมือนกันเลยพอๆกันนะไส้ นะแต่อันนี้เป็นบะหมี่นะ บะหมี่นะโอ้ไส้พอๆกัน ร้านนี้นะที่บอกครับได้อะไรมิชลินอ่ะ 2,500 ก็ได้แล้ว เดี๋ยวรอปีนี้ ตั้งซุยเฮง ชิมน้ำไปนะครับน้ำจะออกแบบ ใสๆนะใสๆแบบ เชงๆแต่ก็จะมีพวกอะไรนะยาจีนนะครับยาจีน หอมลึกเลยว่ะ อันนี้ดีว่ะ อันนี้ก็น่าใส่กระเทียม นี่ ทีเด็ดเขาบอกว่าอยู่ที่เป็ด เป็ด น่าจะนุ่มนะเห็นแบบดูท่าทางแล้วจะนุ่มนะ แต่นุ่มแต่นุ่มแต่นุ่มจริง แต่นุ่มจริง เอาแบบ ไม่ต้องปรุงนะก็ไม่รู้ว่าบะหมี่นี่ เอาแบบ texture ไม่เปาะ นะ ขอบคุณครับ นี่หม้อดินของโฟ โอ้โห หอมเลยอ่ะ เปิดมาอย่างหอมเลย เปิดมาอย่างหอมเลย ครับ โอ้ ร้านจากก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เลยว่ะ เฮ้ยเส้นก่อนอ่ะเส้น หนาๆนะ หนาๆแต่ว่าเป็นแบบการกินนะบะหมี่ออกเลยนะ เส้นบะหมี่นะ ใช้ได้ใช้ได้ แต่ที่นี่นี่ครับจะเป็นแบบนี้ครับน้ำส้ม ของผมขอสูตรเดิมครับ ขอเป็น น้ำส้ม แล้วก็พริก พริกหน้าเป็นธรรมดาโอ้น่าจะละเอียดหน่อยนะครับ พริกแดงๆเลย ใส่แซ่บใส่แซ่บ อันนี้อะไรไม่รู้นะเป็นน้ำปลาหรือซีอิ๊วไม่รู้อะนะใส่แบบนี้นะ โอ้นิดเดียวพอ ครับ แล้วก็นี่ครับ ตามสูตรผม เห็นไหม แม่งโคตรน่ากิน ซูมมาเลยซูมมาเลยคุณโอ้โห ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยว นะผักไม่มีแล้วนะ คุณไม่ต้องมามีผักให้กวนใจ มีแต่ ผักชีมั้งโรยหน้ามาเฉยๆนะครับ ดูดิ อ่ะโหดูดิ ใส่แซ่บนะรอเลย โห แม่งโคตรน่ากิน สัดไป พริกผมนี่แล้ว พริกไม่ใช่พริกแบบ อะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ย โหยัง ไม่อยากยกมาให้ดูเลย พริกอะไรไม่รู้อ่ะฉุนๆน่ะ อร่อย พริกฉุนถ้าเราไม่ใช่แบบ เผ็ดแบบบางๆ เฮ้ยอร่อยเลยพริก โอ้โห สองช้อนได้เรื่องนะ แต่โอ้โห ยอมเลยว่ะ เนี่ย เป็ด3 ชิ้นนะ เฮ้ยเป็ดแม่งหอมหอมจริงเป็ดหอมแล้วก็นุ่มด้วย คันหัวเลย คันหัวเลยนุ่มจริง เป็ดนุ่มจริง นะครับเป็ดนุ่มจริง อ่ะ ต่อไปนี่อ่ะ นี่ไส้นะ ไม่ใช่บะหมี่นะเหมือนบะหมี่มากเลยนะเนี่ย ไส้นะ อ่ะเดี๋ยวชิมดูแม่ง ชิมก่อนด่าเส้นเปล่าวะ เฮ้ยแม่งต้องมองหน้าเลยวะ เฮ้ย มันไม่เหมือนที่ไส้ที่เราไปกินเรียกว่าอะไร เจ้าอื่นแล้วกันที่จะไม่บอกเจ้าแล้วกัน ที่เราไปกินเป็ดพะโล้ที่แบบ อาจจะไส้แบบ อะไรเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวได้เห็นเต็มๆเฮ้ย อ่ะบอกได้เลย เดี๋ยวแบบเฉลยก่อน มันกรึบๆเว้ย มันกรึบๆมันเด้งเลยอ่ะ ใส่จิ้มด้วย ขอว่าจิ้มก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวลองน้ำจิ้มเลยในตัว เฮ้ยไส้แม่งดีมากว่ะ อ่ะพูดจริง เห็นเขียวๆอย่างเงี้ย นึกว่าจะแบบ จืดๆชืดๆอ่ะสีแบบไม่ใช่สีส้มอ่ะ เฮ้ยนี่เปรี้ยวอ่ะ อร่อยเลยเปรี้ยวหวานเค็ม คนเดียวจะหมดแล้วเนี่ยไฟ เฮ้ย ไส้สูสีกับเนื้อเลยนะ บอกก่อนนะ นี่ครับโอ้โห ที่เขาบอกกี้มาผุดๆเลยเห็นไหมที่เขาหน้าเนี่ยที่บอกมาที่หอมกระเทียมจริงเมื่อกี้ โอ้โห น้ำมันนี้จะขาดเลยน้ำนี้ พะโล้อะ ทานกับข้าวเนี่ย โอ้โห อร่อยว่ะ พันหัวเลย นี่ครับ นะ นี่ฮะ เห็นไหมเนื้อนะ เฮ้ย บอกเลยผมบอกได้เลยไหม บอกเลยไม่เคยกินเรียกว่าอะไรอ่ะเป็ดอ่ะ เดี๋ยวแม่ชิมนะไม่เคยกินที่ไหนที่มันนุ่มขนาดนี้ มันเป็ดแม่งนุ่มเลยครับ แล้วก็สั่งพวกปีกมาครับปีก เขาสับมา เดี๋ยวลองอะไรให้ดู ว่าเป็นไงสายแท้อีกแล้วผม หายเลย เฮ้ย ถ้าคุณไม่อยากกิน อะไรกินเส้นเหรอ ไม่ได้ถ้าคุณไม่กินเส้นไม่ได้อ่ะผมมองว่าถ้าคุณมาแล้วคุณต้องกินเส้นด้วย ถ้าคุณอยากกินข้าวนะ สั่งอันนี้มา แล้วกินกับข้าวกับน้ำจิ้ม เดี๋ยวดูนะ คุณเดี๋ยวแม่ชิมแล้วแม่จะแปลกใจว่าแม่ง นุ่มชิบหาย นุ่มจริง ยอมรับ นี่ น้ำมันหอยอ่ะหรือว่าลวกมาเฉย
น้ำมันหอย
ๆน้ำมันหอยนะครับอ๋อแต่เขาใส่ถ้วยมานะ บ้านๆหน่อย ลองชิม แต่อันนี้ปกติ เฉยๆ แต่การกรอบนะ การของกรอบนะ เดี๋ยวรอให้พวกเราชิมแล้วก็เดี๋ยวมาบอกให้ฟัง ว่าอะไรเด็ดอะไรไม่เด็ดใคร ลองกินเนื้อ
ไม่กินในก๋วยเตี๋ยว
อัน ผมว่าไอ้นี่นุ่มแล้วแท้กินนี่เชื่อผม นะ
อันนี้นุ่มกว่า
ก็ใช่ไง ไฟแม่งอย่างดี
เห็นมันไม่ค่อยมีผักก็เลยสั่งผัก
คุณเอา
เปล่า
น้ำซุปมา พริกแม่งอร่อย เต็มๆเลยถ้วยไม่ใช่ถ้วย ช้อน นี่มันใส่เหมือนแบบ พริกไอ้เนี่ยพริกอะไรนะ พริกญี่ปุ่นที่มีดำๆด้วยอ่ะ นุ่มมากเลยนะ มีเพาะโอ้โหดูเส้นสีแม่ง ดูผลงานฮะ อร่อยมาก อร่อยอร่อย อร่อย ที่สำคัญมีหม้อดินเลย หม้อดินตัวเองนะครับ
190 บาทค่ะแกงค่ะ
โอ้โหเป็นไง หมาสัตว์เรียกอีกแล้วเขา อร่อยมาก
สวัสดีค่ะ พี่เหมียวนะคะ เป็นเจ้าของร้านตั้งซุ่ยเฮงสเตเดียมวันสาขาบรรทัดทองค่ะ ถ้าใครผ่านมาย่านนี้นะคะ ก็ลองแวะทานได้ ติชมได้นะคะอาหารของเราเป็นยังไง ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ